เรื่อง นายแพทย์สำนวน บัวพิมพ์ เผชิญอำนาจไสยดำ เรียบเรียง จากเรื่องของท่าน ท.เลียงพิบูลย์ คุณไสยมนต์ดำ เป็นวิชามยิทธิ คือฤทธิ์ที่เกิดจากวิชาไสยศาสตร์ เช่นคัมภีร์พระเวทคาถา เป็นโลกียฌาน และเป็นมหัศจรรย์ทางจิตตานุภาพอีกทางหนึ่ง ซึ่งสามารถกระทำให้สำเร็จประโยชน์ได้อย่างเหลือเชื่อ แต่ฤทธิ์ที่เกิดขึ้นโดยโลกียฌานไม่คงทนถาวร มีการเสื่อมคลายหายไปได้ จำเป็นต้องฝึกฝนกระทำอยู่เรื่อยๆ หากปล่อยปละละเลย ไม่แน่วแน่ มุ่งมั่นสักเท่าไหร่ ฤทธิ์ที่มีก็จะจางหายสลายไปเมื่อนั้น เหตุนี้พวกที่มีวิชาไสยศาสตร์ประเภทคุณไสย ปล่อยของปล่อยคุณ ไปทำร้ายผู้อื่น จำต้องทบทวนทดลองวิชาของตนอยู่เสมอ และเคล็ดวิชานี้มีความน่ากลัวอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือเมื่อถึงวาระหนึ่ง ถ้าไม่ทำพิธีปล่อยของออกไป ของนั้นก็จะย้อนกลับมาเข้าตัวเจ้าของเอง ผู้ที่มีวิชาคุณไสยประเภทนี้ อุปมาดั่งคนถือท่อนไม้ มีไฟลุกโพลงอยู่ตลอดเวลา ขณะที่ไฟลุกไหม้ตรงปลายท่อนไม้ก็ไม่กระไรนัก แต่เมื่อเปลวไฟกินเนื้อไม้ ลุกลามเข้ามาจนใกล้จะถึงมือ ขืนถืออยู่ต่อไป ย่อมเป็นอันตรายแก่ตัวเอง จำเป็นต้องโยนท่อนไม้ติดไฟนั้นไปให้ไกลจากตัวเอง จะไปถูกใคร หรือตกหล่นลงบ้านใคร ก็แล้วแต่ดวงว่างั้นเถอะ ทั้งๆ ที่รู้ว่าวิชาไสยศาสตร์ในแนวทางนี้มีอันตรายสูง กระนั้นก็ยังมีผู้ไปเล่าเรียน สืบทอดต่อๆ กันมา ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเรียนมาทำไม ด้วยเหตุนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบราณ จึงได้สอนลูกสอนหลานต่อๆ กันมาว่า ให้ระวังพวกลมเพลมพัด ถ้าได้ยินได้เห็นอะไรผิดปกติอย่าเอ่ยปากทัก อย่าดู ถ้าไปทัก ไปมองดู สิ่งนั้นอาจจะเข้าตัวได้ เพราะสิ่งนั้นอาจจะเป็นคุณไสยที่พวกมีวิชาไสยศาสตร์จำเป็นต้องปล่อยของชั่วร้ายออกไป เพื่อไม่ให้ย้อนมาเข้าตัวเอง ไสยศาสตร์เหล่านี้ คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันไม่เชื่อว่ามีจริง ส่วนมากคิดว่าเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นเรื่องความเชื่ออย่างงมงายไร้สาระ ทั้งนี้เป็นเพราะไม่มีการพิสูจน์ยืนยันทางวิทยาศาสตร์ และไม่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ แต่ในความเป็นจริง ศาสตร์ลึกลับดังกล่าว มีจริงๆและยังมีอยู่ บุคคลผู้ซึ่งเคยเผชิญกับสิ่งลึกลับ อันเกิดจากฤทธิ์อำนาจของไสยเวทมนต์ดำ มีอยู่จำนวนหนึ่ง บุคคลเหล่านี้ บางท่านก็หาคำอธิบายไม่ได้ว่า เป็นเพราะเหตุใด ภาวะลึกลับบางอย่าง จึงเกิดขึ้นกับตัวเอง บางท่านไม่มีโอกาสเปิดเผย เรื่องเหล่านี้ให้แพร่หลายออกไป หรืออาจเนื่องจากเกรงว่า บอกกล่าวเล่าให้ผู้อื่นรับรู้รับฟังแล้ว จะไม่มีใครเชื่อ บางทีอาจเห็นเป็นเรื่องตลกเสียอีก จึงเก็บงำประสบการณ์ของตัวเองเอาไว้ แต่มีบุคคลท่านหนึ่ง ได้ประสบกับภาวะอันเหลือเชื่อ เนื่องจากอำนาจของคุณไสย ด้วยตัวของท่านเอง ท่านผู้นี้เป็นผู้มีการศึกษาระดับสูง ยึดถือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ และไม่เคยเชื่อถือ เรื่องไสยศาสตร์แม้แต่น้อย ทว่าภาวะที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน ทำให้ต้องยอมรับว่าไสยศาสตร์มีจริง พลังอำนาจของคุณไสย น่าพรั่นพรึงอย่างยิ่ง ท่านผู้นี้ คือนายแพทย์สำนวนบัวพิมพ์ แพทยศาสตร์บัณฑิต สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต จากคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านยังมีความสามารถส่วนตัว ทางด้านดนตรี โดยเป็นนักไวโอลินระดับโลก เคยได้รับเชิญให้ไปแสดงฝีมือ เดี่ยวไวโอลินที่สหรัฐอเมริกา เดนมาร์ก สวีเดน และอีกหลายประเทศ ทั้งยังเป็นอาจารย์สอนไวโอลิน เทคนิคระดับสูงในกองดุริยางค์ทหารบก บุคคลซึ่งมีความรู้ความสามารถ นับเป็นทรัพยากรบุคคลอันมีค่าของประเทศ เช่นนายแพทย์สำนวนบัวพิมพ์ ไม่น่าเป็นไปได้ที่จะเข้าไปพัวพันกับอำนาจลึกลับของไสยศาสตร์ทุกกรณี แต่สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้น กลับบังเกิดต่อนายแพทย์ท่านนี้ อย่างน่าพรั่นพรึง มีพุทธศักราช 2520 สภาวะการไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นกับนายแพทย์สำนวนบัวพิมพ์ กล่าวคือ อยู่ดีๆ มือซ้ายของท่าน ก็เกิดมีอาการเกร็งขึ้นมา เวลาเล่นไวโอลินอย่างฉับพลัน ทำให้ไม่สามารถเล่นไวโอลินได้อีก นายแพทย์สำนวนตกใจอย่างยิ่ง ที่จู่ๆมือซ้ายของท่าน เกิดมีอาการผิดปกติดังกล่าว จึงรีบไปพบนายแพทย์เพื่อให้ตรวจและรักษา แพทย์ทำการตรวจอย่างละเอียด ไม่พบสาเหตุที่ทำให้มือข้างซ้าย มีลักษณะอาการเป็นเช่นนั้น จึงไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคอะไร อาการมือซ้ายเกร็งเกิดขึ้น เนื่องจากสาเหตุอะไร นายแพทย์สำนวนไปให้แพทย์และสถานพยาบาลเฉพาะทางตรวจ เพื่อทำการรักษาหลายแห่งหลายที่ แต่อาการผิดปกติที่มือซ้ายไม่ดีขึ้นเลย จึงเท่ากับว่ามือข้างนั้น หมดสมรรถภาพไปโดยปริยาย นายแพทย์สำนวนบัวพิมพ์ ได้รับความทุกข์ทรมานใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะท่านเป็นนักไวโอลิน แต่หมดโอกาสได้เล่นเครื่องดนตรีที่ท่านรัก และมีความสามารถถึงระดับสุดยอด สถานการณ์เช่นนั้น ย่อมเป็นภาวะอันเลวร้ายอย่างที่สุดของนักดนตรี ตลอดเวลาที่ผ่านไป นายแพทย์สำนวนพยายามหาทาง บำบัดรักษามือข้างซ้ายด้วยวิธีต่างๆ ซึ่งเป็นวิทยาการสมัยใหม่ แต่ไม่ปรากฏผลดีให้เห็นเอาเสียเลย กระทั่งมีผู้รู้จักนับถือท่านหนึ่ง แนะนำให้ไปทดลองรักษาทางไสยศาสตร์ดูบ้าง บางทีอาการอาจจะดีขึ้นก็ได้ โดยระบุว่าควรไปพบกับอาจารย์โสมทัตเขมาจารี ท่านผู้นี้เป็นอาจารย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ ด้านไสยศาสตร์ และมีจิตตานุภาพสูงมาก ได้ช่วยเหลือผู้ซึ่งประสบกับความทุกข์ จากอำนาจเร้นลับที่วิทยาการทางแพทย์ไม่สามารถรักษาให้หายได้ จนอาการแห่งความทุกข์ผ่อนคลายหายไปมานักต่อนักแล้ว นายแพทย์สำนวนบัวพิมพ์ ไม่เคยสนใจและมีความเชื่อ ในเรื่องไสยศาสตร์เอาเสียเลย ด้วยคิดว่าเป็นความเชื่ออันงมงาย ของคนบางกลุ่มบางพวกเท่านั้น ทว่าเวลานั้น ท่านไม่มีทางเลือกอย่างอื่น เนื่องจากตระเวนไปรักษาตัวเอง มาจนหมดทุกแห่งแล้ว เมื่อผู้แนะนำเป็นบุคคลที่นับถือ ท่านจึงตัดสินใจไปทดลองรักษาดู วันที่ 23 พฤษภาคม 2523 นายแพทย์สำนวนบัวพิมพ์ และคุณอุบลภรรยา พร้อมด้วยท่านผู้แนะนำ ซึ่งมีความเคารพนับถือ อาจารย์โสมทัตมาก่อน ได้เดินทางไปที่บ้านของอาจารย์โสมทัตในซอยสวนพลู อาจารย์โสมทัตตรวจดูสาเหตุที่มือข้างซ้าย ของนายแพทย์สำนวนที่มีอาการเกร็งตามพิธีของท่าน จากนั้นจึงบอกกับนายแพทย์สำนวน ว่าอาการผิดปกติดังกล่าว มีสาเหตุมาจากถูกของ หรือคุณไสย ส่วนการถูกทำร้ายด้วยของ หรือคุณไสยดังกล่าว ไม่อาจบอกได้ว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำ หรือเป็นเพราะบังเอิญไปรับคุณไสยประเภทลมเพลมพัดนั้น มาเข้าตัวโดยไม่รู้ก็เป็นได้ อาจารย์โสมทัตกล่าวว่าจะช่วยเหลือเรียกของร้ายที่แฝงอยู่ในร่างกายของนายแพทย์สำนวนออกมาให้ แล้วท่านก็ทำน้ำมนต์และทำพิธีเรียกของ พร้อมกันนั้น ได้ให้นายแพทย์สำนวน มารดน้ำมนต์ หลังจากอาจารย์โสมทัตรดน้ำมนต์ไปที่ตัวของนายแพทย์สำนวนครู่หนึ่ง พร้อมกับร่ายพระเวทคาถาอย่างต่อเนื่อง ปรากฏสิ่งเหลือเชื่อเกิดขึ้น ตรงหัวไหล่ด้านซ้ายของนายแพทย์สำนวน มีตะปูตัวหนึ่งผุดทะลุขึ้นมาจากผิวเนื้อ อาจารย์โสมทัตบอกคุณอุบล ผู้เป็นภรรยาซึ่งอยู่ใกล้ๆ ให้ใช้คีมจับตะปูตัวนั้น แล้วดึงออกมาตรงๆ เมื่อตะปูหลุดออกมาหมดเล่ม ก็เห็นกันทั้งหมดว่าเป็นตะปูเก่าๆ มีสนิมจับเครอะขนาด2 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดเดียวกับตะปูตอกฝาโลงศพ เป็นความมหัศจรรย์อันเหลือเชื่อ ที่ตะปูอันนั้นเข้าไปอยู่ในร่างกายของนายแพทย์สำนวนได้อย่างไร และอาจารย์โสมทัตเรียกตะปูให้โผล่ขึ้นมาเอง ได้ด้วยวิธีไหน อาจารย์โสมทัตบอกว่าของยังมีอยู่อีก ท่านจึงทำพิธีเรียกต่อ เวลาประมาณบ่ายโมง ตะปูตัวที่สองก็ค่อยๆปรากฏให้เห็น คราวนี้ ตะปูโผล่จากบริเวณกลางกระหม่อมนายแพทย์สำนวน และคุณอุบลก็เป็นผู้ดึงตะปูนี้ หลุดออกมาอีกเช่นกัน ขนาดของตะปูคือ2 นิ้ว เท่ากับตัวแรก แต่คดงอและเต็มไปด้วยสนิมพอๆกันกับตัวแรก หลังจากตะปูตัวที่สองออกมาแล้ว อาจารย์โสมทัตได้หยุดเรียกของออกจากร่างกายของนายแพทย์สำนวนสำหรับวันนั้นเพียงเท่านั้น และนัดให้มาถอนของออกให้หมดในวันรุ่งขึ้น เหตุการณ์เช่นนี้ ถ้าไม่เห็นไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็ยากที่จะเชื่อโดยสนิทใจ ว่าเป็นเรื่องจริง สำหรับนายแพทย์สำนวน และภริยาซึ่งไม่เคยคิดไม่เคยเชื่อ ว่าจะมีสิ่งแปลกปลอมที่น่ากลัว คือตะปูเก่าๆ เข้าไปซ่อนเร้นอยู่ในร่างกาย คงมีแต่ความรู้สึกนึกคิดที่เหลือเชื่อ และน่าอัศจรรย์ อย่างยากที่จะหาคำอธิบายได้ วันรุ่งขึ้น คุณประวัติโชติกำจร เพื่อนสนิทของคุณทอเลียงพิบูล ได้มาชวนคุณทอเลียงพิบูล ให้ไปดูอาจารย์โสมทัตทำพิธีเรียกของออกจากตัวนายแพทย์สำนวน คุณทอเลียงพิบูลก็ตกลงไป วันรุ่งขึ้น คุณทอเลียงพิบูล คุณประวัติ ได้เดินทางไปที่บ้านอาจารย์โสมทัต และได้พบกับนายแพทย์สำนวน คุณอุบลบัวพิมพ์ นอกจากนี้ยังมีบุคคลอื่นอยู่ด้วย เช่นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ระดับอธิบดีท่านหนึ่ง เมื่อถึงเวลาเข้าพิธี อาจารย์โสมทัตก็รดน้ำมนต์ให้นายแพทย์สำนวน เช่นวันแรก จากนั้น อาจารย์โสมทัตได้ทำพิธีเรียกตะปู ขณะที่ท่านร่ายพระเวท บนไหล่ด้านขวา ของนายแพทย์สำนวน ก็มีตะปูตัวหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมา อาจารย์โสมทัตบอกให้คุณทอเลียงพิบูลช่วยดึงตะปูออก คุณทอก็เข้าไปดึง ตอนแรกคิดว่าคงจะหลุดง่ายๆ แต่ที่ไหนได้ ดึงเต็มเหนียวสุดแรง จนเซแทบหกเขมร ก็ยังไม่ยอมออก คล้ายๆกับตะปูตัวนั้น ตอกตรึงติดกับไม้เนื้อแข็ง ขณะที่ออกแรงดึงเต็มที่ หัวตะปูถึงกับหักคามือคุณทอ และทำท่าจะหนีหายจมเข้าไปตามเดิม พอดีท่านอธิบดีอยู่ใกล้ๆ คุณทอ รีบบอกให้ท่านช่วยดึงแทน พร้อมกันนั้น อาจารย์โสมทัตได้ทำพิธีเรียกขึ้นอีกแรงหนึ่ง ในที่สุดท่านอธิบดีก็ดึงหลุดออกมาจนได้ มีเลือดออกซิบๆ ตรงจุดที่ตะปูหลุดออกมาเท่านั้น หลังจากอาจารย์โสมทัตเรียกของออกจากตัวนายแพทย์สำนวนหมดแล้ว อาการผิดปกติที่มือซ้าย ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทั้งที่นายแพทย์สำนวน ได้รับความทุกข์ทรมาน ทั้งกายและใจ มาเป็นเวลานานร่วม3 ปี ซึ่งตลอดเวลาเหล่านั้น นายแพทย์สำนวน ก็เข้ารับการบำบัดรักษาอย่างดีที่สุด ด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน ที่ทันสมัยที่สุดเช่นกัน เรื่องของอิทธิฤทธิ์เป็นเรื่องอัศจรรย์ เป็นเรื่องนอกเหตุเหนือผล เกินกว่าจะอธิบายโดยละเอียด โดยเฉพาะในภาวะบางอย่างของฤทธิ์ ซึ่งเป็นนามธรรม เป็นการยากที่จะเรียงลำดับขั้นตอน ให้มองเห็นเป็นรูปธรรม แม้แต่อาจารย์โสมทัตก็ไม่อธิบาย หรือแจกแจง รายละเอียดมากนัก ท่านให้เหตุผลแต่เพียงว่า รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ความเป็นไปไม่ได้ แต่กลับเป็นไปได้จริงๆ ปรากฏให้เห็นได้ ในภาวะของอิทธิฤทธิ์ทางไสยศาสตร์ ตัวอย่างกรณีของนายแพทย์สำนวนบัวพิมพ์ เหตุใดตะปูหลายตัว จึงเข้าไปอยู่ในร่างกายของท่านได้ โดยไม่รู้สึกเจ็บปวดอย่างที่ควรจะเป็น เพราะถ้าเกิดความรู้สึกเจ็บปวดรุนแรง คงมีการเอ็กซเรย์ดูอย่างแน่นอน แต่ถ้าผลเอ็กซเรย์ไม่ปรากฏตะปูบนแผ่นฟิล์ม นายแพทย์ผู้ตรวจผลทางเอ็กซเรย์จะวินิจฉัยอย่างไร หรือถ้าหากเอ็กซเรย์แล้ว ปรากฏว่าเห็นมีตะปูอยู่ในร่างกายจริงๆ โดยหาสาเหตุที่ทำให้ตะปูเข้าไปไม่ได้เลย ผลการวินิจฉัยทางการแพทย์จะให้เหตุผลอย่างไร แค่นี้ก็มึนงงวุ่นวาย จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้ว ยิ่งมาถึงตะปูตัวที่โผล่ขึ้นมา บริเวณกลางกระหม่อมของนายแพทย์สำนวน และถูกดึงออกมา โดยมือคุณอุบลภรรยาของท่าน หากไม่ได้เห็นกับตาก็คงเชื่อยาก เพราะตะปูทั้งตัวเข้าไปอยู่ในสมองได้อย่างไร โดยไม่มีอาการทางกาย ระบุว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปฝังอยู่ และลักษณะที่ตะปูยาวถึง 2 นิ้ว ฝังอยู่แล้ว ค่อยๆโผล่ขึ้นมา ให้คุณอุบลดึงจนหลุดออกมานั้น แสดงว่าตะปูปักเข้าไปในก้อนเนื้อสมองแน่นอน ทำไมส่วนสมอง ซึ่งตะปูยาวขนาดนั้น ชำแรกอยู่และถูกดึงหลุดออกมา จึงไม่มีบาดแผล หรือทำลายเนื้อเยื่อสมองแม้แต่นิดเดียว นี่คือความมหัศจรรย์แห่งอิทธิฤทธิ์ ทั้งจากฝ่ายกระทำและฝ่ายแก้ นอกจากนายแพทย์สำนวนบัวพิมพ์ ซึ่งถูกฤทธิ์คุณไสยเล่นงานเอา จนแทบจะเสียมือซ้ายไปชั่วชีวิต ยังมีบุคคลผู้มีชื่อเสียงคนอื่นๆ พบกับอิทธิฤทธิ์เช่นนี้ อีกจำนวนไม่น้อย เพียงแต่จะเป็นที่เปิดเผยหรือไม่เท่านั้น นที ลานโพ เรียบเรียง